สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับผมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมสายตรงที่ผมได้ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับผมวันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้นะครับผม คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้นะ รถสวยๆแห้งๆเดิมๆครับผม ท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ ตัวรถเดิมๆครับผม ผานหน้ายังไม่บุบเลยนะครับสีเดิมใสกิ๊บครับ วันนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานทวนให้ครับแล้วก็มีกันชนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม รายละเอียดรถสวยงามครับคันนี้ เอ็ม หกสิบ คันนี้นะครับผม จดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะครับผมร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้าครับด้านหลังยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้นะครับผมรถคันนี้มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้เลยนะครับ อ่ะช่างขับนะครับ ช่างขับเลยครับ เสียงเครื่องนิ่มๆครับไฮดรอลิกยก ไวครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหาคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผมร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับย้ำอีกครั้งนะครับผม รถคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้แล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ